เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็วันนี้ผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire เพราะว่าวันนี้ใน Garena Free Fire เนี่ยเขามีการอัปเดตเลื่อนขั้นใหม่มานะผมของเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับพี่ก้าได้ pre-order ไว้เรียบร้อยแล้วคือกระทะที่เราถืออยู่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวแบบปลดขั้นทั้งหมดเลยว่าชุดหรือว่าของเนี่ยเป็นยังไงบ้างและมันจะสวยหล่อเท่ขนาดไหนนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่ว่าแบบเฮ้ยผมจะเปิดแล้วรีบเก็บอะไรอย่างนี้นะครับผมทุกคนครับหรือใครบางคนคิดว่าเฮ้ยเราควรเลื่อนขั้นไหมซีซั่นนี้นะครับผมอ่าพี่ก้าจะเป็นหนูทดลองให้เหมือนเดิมนะฮะก่อนอื่นอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูกิจกรรมที่ว่าเขาอัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือมี Booyah ชิงชัยนั่นเองนะครับผมชนะหนึ่งครั้งนะผมรับไปเลยผมกล่องนะผม Booyah ผมสีดำหนึ่งกล่องนะครับสองครั้งก็คือรับไปเลยนะผมสองกล่องนะผมสามครั้งรับอีกสามกล่องนะครับผมรวมแล้วเป็นหกกล่องนั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคพี่ก้ากดรับมาแล้วในกล่องนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ก้าพาไปดูสักครู่นะครับผมแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมนี้ด้วยนะผมเก็บตานะผม เอฟ เอฟ ซี นะผมเพื่อเอามาแลกของรางวัลของเรานะผมนี่ที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือระเบิดตัวนี้นะครับผมระเบิดจากโลกอนาคตนะครับโทเค็นเก็บจากไหนเก็บจากกล่องศพได้เลยนะผมมันจะมี drop อยู่ล่างสุดนะครับน้องๆสามารถนำมาแลกกันได้นะครับอันนี้คือกล่องนะผมที่ว่าเราได้มาผมมันเป็นท่าเต้น Booyah นั่นเองนะผมก็คือท่าเต้นที่ว่าพี่ก้าเอามารีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาเปิดกันได้นะครับผมใครที่ว่ายังไม่มีนะครับส่วนต้นกล้ามีแล้วนะจ๊ะเอาละครับเรามาดูเลื่อนขั้นกันครับผมประตูวาร์ปมิติของเรา ฟึบฟับโอ้โหหนีมาโอ้โหพี่พี่ก็เวอร์วังอีกแล้วเวอร์ตลอดเวอร์ตลอดโอ้โห โอ้โห พี่ไม่สับ scope ไปแล้วพี่ยิงเมื่อกี้กดค้างนะโอ้โหพี่เอ้ยมันตายแต่ชุดแรกแล้วมั้ง เอาเข้าไปนั่นทะลุกลับไปบ้านเก่าเอา เรียบร้อย ครับโหดจัดโหดจัดจัดโอเคพี่ก้าก็ได้ pre-order ไว้แล้วนะผมเมื่อเรา pre-order ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ขั้นมาเลยห้าสิบขั้นนะผมก็คือสามารถรับชุดผู้หญิงได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยขั้นเรายังไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดขั้นให้มันสุดก่อนนะผมแล้วก็มารีวิวทีเดียวครับผมนี่เลยเราซื้อเลยนะผม สี่พันแปดร้อยหกสิบ เพชรนะครับผมทุกคนนะ ตังค์มันเหลือ จัดให้น้องๆดูเลยแบบตังค์มันเหลือผมทุกคนครับอ่ะเรามาดูกันนะผมนี่ผมก็จะได้ในส่วนแจ็คเก็ตนะผมเริ่มต้นเลยแล้วก็ขั้นที่สิบนะผมรับในส่วนของมีดนะครับผมขั้นที่สิบห้าผมรับในส่วน skin รถนะผมรถจิ๊บนั่นเองนะผมทุกคนนะไม่ใช่รถจีบนะอ่านี่รูปนะผม banner นะครับรูปโปรไฟล์ขั้นที่สี่สิบนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงขั้นที่ห้าสิบนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีกล่องนะครับผมนี่กล่องสุ่มนะผมในส่วนของโทเค็นนะผมเพื่อเอาไปอัปเกรดปืนนะครับผมตอนขั้นที่เจ็ดสิบนะครับแล้วก็ขั้นที่แปดสิบ skin ปืนผม เอ็ม สองสี่เก้าครับผมแล้วก็ขั้นที่หนึ่งร้อยนะผมจะเป็นในส่วนของกระเป๋านะครับผมซึ่งเลเวลหนึ่งนะผมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลเวลสองหน้าตาประมาณนี้ครับโอ้ลิ้นยาวมากเลยเลเวลสามก็จะลิ้นยาวเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นหน้าที่ใหญ่ขึ้นโอเคเฮ้ยมีตะรึงตะดึงมาด้วยครับแล้วก็ตอนที่อ่าเลเวลนะครับเออขั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมเป็นท่าเต้นบึ๊บบึ๊บบึ๊บนะครับผมทุกคนครับโค้งคำนับนั่นเอง อันนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะผมขั้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็น airboard นะครับผมนี่สวยงามนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ต้องดูในเกมอีกทีนึงนะครับผมทุกคนนะตอนขั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาขั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบได้ในส่วนของนี่ผมหินแปลงร่างนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มนะผมโทเค็นอัปเกรดปืนนะขั้นร้อยสามร้อยเก้าสิบห้าครับแล้วก็จะเป็นกล่องดวงใจตอนขั้นที่สองร้อยนั่นเองนะครับผมอ่าด้านบนจะมีร่มด้วยนะครับผมทุกคนครับ แล้วก็จะมาในส่วนของข้ามมาเลยนะผมตรงนี้นะผมสองร้อยยี่สิบห้าเป็นชุดผู้ชายนะผมซึ่งทรงผมนี่ทิ่มตาบอดได้เลยนะเพราะว่าแหลมมากนะฮะ โอเคเรากดรับทั้งหมดมาเลยครับผมทุกคนครับมาเว้ยทีละชิ้นสองชิ้นบึบบับ มีดครับหล่อเท่ไหมล่ะเออ โอเคกดต่อไปครับผมต่อไปครับ skin รถครับผมเสื้อครับมาอีกแล้วรอบนี้จะเป็นอะไรผมทุกคนครับบึ๊บเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมก็คือแพ็ค Endless ไว้นะครับผมทุกคนครับโอเคไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับมา ฟึบฟับ skin ปืน เอ็ม สองสี่เก้า นะผมจากโลกอนาคตบ่นี่ถามจริง ต่อเลยครับผมกันนะมาอีกแล้วครับผมรอบนี้จะเป็นในส่วนผมว่าน่าเป็นกระเป๋าหรือเปล่านี่ไงผมว่าเป็นส่วนกระเป๋าลิ้นยาวของเรานั่นเองนะครับผมทุกคน กดไปต่อเลยครับผมทุกคนนะ มาอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกวะ อะไรมาอีกเนี่ยฟึบ airboard นะครับผมซึ่ง airboard ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผมทุกคน อ่าแล้วก็ชุดผู้ชายผมรอบนี้แน่นอนอันสุดท้ายแล้วเอากล่องดวงใจก่อนดิเออโทษได้ปะล่ะลืมเอาโถแม่อ้าปากมาเลยนะเราเนี่ยแล้วก็จะเป็นชุดผู้ชายรอบนี้ไม่ผิดพลาดแล้วไม่ผิดพลาดแล้วนี่ไงเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะคุณดูครับดูดิมีคล้ายอะไรที่แบบว่ามันวนเวียนอยู่ตามตัวเราเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะนั่นไงวนเวียนอยู่อ่ะครับผมน้องๆนี่ไงอ๋อเป็นคล้ายๆวิญญาณผีนะผมอยู่รอบตัวเรานะครับผมทุกคนครับตกลงครับอันนี้คือเสื้อที่ว่าเราได้มานะครับผมทุกคนใส่ให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็กล่องสุ่มนะผมได้มาทั้งหมดสิบกล่องนะครับผมสามารถเปิดนะผมเพื่อลุ้นรับได้เลยนะครับนี่เน้นๆไปแล้วก็แพ็กเกจนะผมก็จะเป็นสองเซตนะผมอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมก็จะมีเซตผู้หญิงแล้วเซตผู้ชายนะผมอ่ะหน้าตาเซตผู้หญิงครับแต่เซตผู้หญิงค่อนข้างจะสวยนะออกแนวสีขาวมากกว่าแต่ผู้ชายจะออกแนวในสีดำๆนะครับผมทุกคนครับโอเคไปกล้ากดเปิดใช้งานเลยนะครับผมนี่มาและหล่อเท่เลยครับ เอ็ม สองสี่เก้า ผมมันก็เปลี่ยนแค่ลวดลายนะผมซึ่งไม่ได้เพิ่มค่า status ใดๆเข้ามานะครับโอเคตอนนี้พี่ก้าก็ได้แต่งตัวแล้วก็ใช้ของที่ว่าเราได้มาหมดแล้วนะผมซึ่งเราจะไปรีวิวกันในเกมผมว่ามันจะสวยและงดงามขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูชุดแบบชัดๆกันก่อนนะครับผมทุกคนครับนี่มองไปรอบๆมองไปรอบๆมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ผมบอกผมเป็นดวงวิญญาณหมุนอยู่นะผมมันก็คือจะวนจากตัวเราแล้วก็เข้ามาในตัวเราแล้วก็ออกมาใหม่รอบนึงครับผมแล้วก็เข้าไปอีกด้านหลังนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะเอาละครับเรากระโดดลงมาจากเครื่องบินแล้วผมก็กระเป๋าที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังเลยนะผมเฮ้ยลิ้นของมันสะบัดได้ปะน่ะเหมือนลิ้นมันจะอ๋อตรงกระเป๋าผมมันจะมีแบบเขาเรียกมีหางสะบัดได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ airboard ของมันก็จะเป็นหัวกะโหลกผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรนะครับอันนี้ก็ร่มชูชีพนะผมก็ออกแนวสีแดงๆสวยงามพระรามแปดนะฮะเฮ้ยมีคนลงว่ะสงสัยต้องออกจากเกมซะก่อนแล้วมั้งกับท่าเต้น Booyah ของเราเนี่ยโอเคถึงพื้นแล้วผมนะเขาลงด้านล่างนะครับผมฟาร์มไปก่อนครับไม่ต้องมายุ่งกับเขาฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มายุ่งกับเราเองแหละ เราใส่กระเป๋าสองอยู่นะครับผมทุกคนนะนี่เฮ้ยแต่ชุดนี้ถ้าเกิดกระเป๋ามันเนี่ยผมว่าดูไปดูมามันก็เท่นะครับผมทุกคนนะ เออดูไปดูมาก็เอาเรื่องอยู่นะกระเป๋าเนี่ย มันคล้ายๆแบบว่าตรงไอ้เขาเรียกว่าที่สะพายของมันเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซ่นะครับผมสีออกแบบ เทาไอเงินเงินนะครับผมซึ่งมันก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวบ้านนะ เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องกระโดดยิงครับไม่ต้องกระโดดยิงครับผมลากเป้าเอาเลยถ้ายืนนิ่งอย่างนี้นะผมให้ตายเถอะน้องเองนี่มันหาเรื่องตายแท้ๆอาจจะแค่คิดไปเองผมทุกคนครับแค่คิดไปเองครับอ่าเดี๋ยวพี่กล้าเต้นให้ทุกคนดูก่อนท่าเต้นที่ผมบอกนะครับนี่คือท่าบรยาอันนี้นั่นเองนะจ๊ะ อย่าลืมไปเข้าไปสุ่มกันนะครับผมทุกคนครับกล่องฟรีนะ อันนี้เราใส่กระเป๋าสามอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ครบเซตแล้วนะฮะอ่าเจอรถจิ๊บพอดีผมเดี๋ยวเราจะขับรถทุกคนดูนะขึ้นรถเพื่อดู skin ครับนี่ เป็นไง skin รถเท่ปะโอ้ด้านหลังก็เป็นหัวกะโหลกอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมหล่อจัด ทำไมมันเงียบจังวะ โอ้ เดินมาบ่เจอคนเลยนี้โอ้รถจิ๊บอีกแล้วข้างหน้าเจอรถจิ๊บอีกแล้วเดี๋ยวขับรถจิ๊บแม่งเลยผมทุกคนครับ แหมนสีแดงขนาดนี้ยิงกูเถอะเพื่อนใครขับรถคันนี้บอกเลยแม่งเห็นโคตรเด่นอ่ะเห็นโคตรชัดอะฮะผมแตกแน่มึงอะอารมณ์ประมาณนั้นฮะ จอดดีกว่าแม่งรู้สึกเสียวตูดยังไงไม่รู้ฮะขับคันนี้เนี่ยระแวงระแวง เฮ้ยมีคนด้านบนว่ะแล้วก็ด้านล่างผมทุกคนครับอุ๊ย ขับรถมาด้วยฮะ เอาแล้วไอ้หนูเอ้ย เอาแล้วหนูเอ้ย เอาแล้วหนูเอ้ย เอาแล้วหนูเอ้ยมาอีกคนเลยว่ะ จอดมาลูกจอดมาลูก อ้าวขับเลยเฉย ฮึมเราได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาผมทุกคนครับมันมือเลยมึงเอ้ยงานเนี้ยยิงไอ้ขี้แตกขี้แตนผมทุกคน บ้านด้านซ้ายมีคนครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงครับ อ๋อนั่นไงผมอยู่บนบ้านฮะเห็นแล้วฮะ โอเคเรามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมไปยัดเขาทิ้งเลยดีกว่าครับผมแต้มหนึ่งครับอย่างน้อยก็ได้คิวครับ มีคนยิงแจมครับมีคนยิงแจมครับเฮ้ย เกือบแม่งเอ้ยระเบิดตัวเองชิบหายไม่งั้นน่าตายเลยเมื่อกี้เนี่ย เขามีคนมาชาร์จกันผมนะ เฮ้ย เอ้ยโดนไปดิ โดนไปดิโดนไปดิไอ้หนู โดนไปดิแล้วอะ เฮ้ยมาดิวะ จะมางัดตัวบ้านผมแต่ว่ามีคนมาแจมสามคนนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปรอเขาบนเขาดีกว่าครับ เรียบร้อยไปดิไอ้น้องเข้ามาดิรู้จัก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พี่กล้วยเขาปะล่ะน่ะไม่รู้จักอะดิดิน ดีเรียบร้อยไม่รู้ใครอ่ะกระโดดทะลุอันนี้ไปผมกันนะกระโดดไปทะลุ ต้นไม้ไปด้านซ้ายมันจะมีคนบ้างเมื่อกี้แวบๆอยู่ เห็นเขายิงกันผมลองกระโดดเล่นๆติดหัวเฉยฮะ เรียบร้อยไปดิจานหนึ่งอ๋อโดนไปดิครับ นั่นครับที่ผมบอกครับผมตัวด้านซ้ายครับ เอาแล้วครับผมเต้นท่าโชว์ไปทีนึงครับผม เอาวิ่งต่อวิ่งต่อไม่หยุดหรอ ไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันสิวะ ข้างหลังครับผม ข้างหลังมีคนมา เต้นท่าโชว์ไปครับ เต้นท่าโชว์ไปครับเต้นท่าโชว์ไปครับด้านล่างเอ้ยด้านบนเมื่อกี้ที่ยิงเราวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับวิ่งไปไหนหรอฮะ วิ่งไปไหนหรอเอาเอเอาเอา เอ็ม เจ็ดเก้าไหมสักเม็ดไหมสักเม็ดไหม สักเม็ดไหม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  สักเม็ดไหมหวั่นหรือยังล่ะหวั่นหรือยังล่ะไม่อยากอิงอิง เอ็ม เจ็ดเก้า ต่อครับ เม็ดนี้สองตัวไปสองตัวไปสองตัวไป สองคนไปสองคนไปเรียบร้อยเก็บไปเลยสองคนผมทุกคนครับเรียบร้อย เอ็ม เจ็ดเก้า ผมหมดเลยฮะ ใช่แหละอยู่ต้นไม้ผมทุกคนครับ อยู่ต้นไม้ครับ อ้าวไอ้น้องอ้าวอ้าวอ้าวพี่เต้นลอยน้อง เขาเหมือนจะไม่สู้ผมทุกคนนะงั้นเขาต้องเจอระเบิดผมครับ เอาดิเอาดิ จะซ่ากับพี่เลยไอ้น้องเฮ้ยโทษทีว่ะพี่มากับเซตใหม่ชุดใหม่พี่ต้องได้แชมป์ไหวน้องสิบเอ็ดคิวเบาๆไปผมทุกคนครับปักธงให้อีกทีหนึ่งแถม เฮ้ยวิดพื้นไปอีก step ตึ๊บตับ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  หล่อเท่ครับผมทุกคนครับแต้มกลัวลดทุกวันอ่ะจริงๆเราได้ไปกี่ damage เนี่ย สามพัน damage นะครับผมสิบเอ็ด kill นะครับเอาละครับผมนะก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ว่าชอบพี่ก้ารีวิวกิจกรรมแบบนี้ผมก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้นะครับผมแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบอะไรในการเลื่อนขั้นรอบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพื่อแบบเราจะได้มาดูเฮ้ยอะไรมันดีหรืออะไรไม่ดีนะผมเพื่อการปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับผมเพื่อแบบ จี เอ็ม เข้ามาส่องอะไรอย่างนี้เอออ้าวนี่พี่ก้าขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ